สวัสดีค่ะวันนี้ตุลาชาแนลจะพาคุณผู้ชมมาเก็บผลมะตูมนะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นมะตูมแล้วนะคะเราจะเก็บผลสดๆไปทำ มะตูมแห้งแล้วก็นำไปต้มน้ำมะตูมนะคะไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะต้น มะตูม ต้นนี้อายุประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ ทั้งหมู่บ้านก็จะมีอยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ มะตูมนะคะหมากตูมบ้านเขา หมากตูมอันที่เขาไปต้มน้ำหมากตูมหอมๆหวานๆนั่นแหละค่ะ
ต้มขายงานชาติ
นี่นะคะ ตั้งแต่เกิดมากกับเขาก็เห็นต้นมะตูมนี่ได้ว่าอีก ได้ยินแต่ว่าหมากตูมหมากตูมเดี๋ยวนี้ก็หายากเลยเนาะค่ะเนาะ
หายากแล้ว
หายากแล้วนะคะต้นมะตูม
มันบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ค่อยมีแล้ว อย่าเฝ้าค่ะอันอัน
เดี๋ยวจะสิเอา
นี่นี่นี่ถูกนี่ดุ
มันต้นสูงนะคะเพราะ เวลาเขาจะเอาไปเฮ็ดตากแห้งให้มันต้มนะต้องให้มันสุกหรือว่าให้มันดิบคะ
เอาอ่อนๆแบบผ่านไว้หั่นนะ
มันสิผ่านได้อยู่บ่ซ้ำนี่นะมอง
เอาตัวไปใส่
ได้ปะคะจำนี่
ได้ซ้ำนี่ ยังถามบ่ได้ดอกครับข้าว
แก้โพดบ่
แก่บ่
ได้
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
บ่บ่ได้อันถามลงเบิ่งเนาะ บ่ได้ลองลงเบิ่งบ่ได้ลองเบิ่ง
หมักตูม
เอาแล้วจำไปผ้าเบิ่งละ
อ่า
เดี๋ยวจะไปผ่าลงเบิ่งเนาะ
จ้ะ
มันคงได้
ถ่ายอันนี้แม่มากมันนะ
เจ้าก็ไป อ่ะได้แล้วนะคะมะตูม หลังจากที่เราเก็บผลมะตูมมาแล้วเราก็จะนำไปล้างน้ำแล้วก็ตากให้แห้งให้มัน แห้งแล้วก็นำไปฝานเป็นแว่นๆนะคะ พอสอยมะตูมมาได้แล้วก็มา ฝานเป็นแว่นๆนะคะเพื่อที่จะตาก พี่ต้อยทดสอบดูเจ้า
เออบ่เคยเฮ็ดนะเฮ็ดเป็นเนาะ
อืมคักนะคะ
นั่นน่ะ
อยู่ใกล้ต้นมะตูมมาบ่เคยเฮ็ดบ่คะคือจังได
อุ้ยบ่เคยเฮ็ดเด้อ
มันบ่เคยเฮ็ดได
เอ๊ะจังไดจ้ะมันเป็นผลมากกระถิ่มแม่แล้ว
อันถ้าจะกินเราก็ไปเอามาขูดแล้วก็ต้มมัน
โอ
ทุบๆแล้วก็ต้ม
้
หอมเนาะ
หอมแล้วเบ้อมันเป็นยาสมุนไพรนำได้ค่ะ
เห็นแต่ยุทธาอะไรเปิดมาต้มขายเนาะ
ผลไม้ที่หายากแล้วนะคะ ต้นมันกระแทบทั้งหมู่บ้านแทบจะมีต้นเดียวนี่ละมา
มีต้นเดียว เห็นตัวนี้แก่
ชาวบ้านไม่ค่อยได้เห็นค่าเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเก็บมา มาเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันมันมีเนาะเขากับบ่ค่อยมันเบิดสมัยของมันเลยเนาะ นูนูกับบ่ ตั้งแต่เกิดหนูกับคนเห็นต้นนี่ได้เคยเห็นอยู่บ่
ได้ลองเฮ็ดดู อืมคักเทเดี๋ยวเด้อเอา
ไปเบิ่ง
นี่ก่อน
อู้สวย ของมันมีอยู่แล้ว
บ่เคยเฮ็ดเนาะ
ค่อยน่ะบ่มีความสามารถพัน
เขาต้องมีเครื่องเนาะ
แม่
ฝานเป็นแว่นเป็นแว่น
เรียกว่าบ่ได้พันบ่เป็นหยังมาลองเบิ่งล่ะ
บ่ได้แล้วค่อยก็บ่ได้พยานมันทุก
ระวังเด้อเอ้ยดิ
มือบ่สาวสวยนะระวังเด้อมือสาวสวยก็ดี
หอมดิ
จะพอนี่เข้ามาได้
เออ
หอมมากค่ะ
ผู้หนึ่งประพันธ์ผู้หนึ่งประแย่นี่เด้อ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเอาเอาให้เป็นมันกระดง
ผู้สาธิต
นั่งนั่ง
อีสานข้าจะเป็นคุ้มเด้อ
มาจากเองเงือกเลยนี่นะ มาจากเองเงือกแพ้
ตากแดดแล้วมันก็จะมีสีส้มๆสีแดงๆนะคะตอนนี้มีกลิ่นหอมแล้ว แดดแรกผ่านไปสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาออกตากอีก ตากแดดหลายวันแล้วนะคะ แห้งแล้วเราก็จะนำไปต้ม เราก็จะ ล้างมะตูมก่อนนะคะ ล้างมะตูมที่ตากแห้งเสร็จล้างเอาฝุ่นออกเวลาเราตากมันอาจจะโดนฝุ่น เราก็จะต้มน้ำต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะต้มน้ำเปล่าให้เดือดก่อนแล้วค่อยเอา มะตูมลงไป
เทเลยบ่
พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอามะตูมลงนะคะเทมะตูมที่เราล้างไว้นะลง
เป็นตาแซ่บแต่
กลิ่นหอมของมะตูม หอมมากเลย โอ้ยหอมดิพี่ต้อย กลิ่นของมะตูมเริ่มออกนะคะหอมมากเราก็จะปล่อยให้น้ำมันเดือดแล้วก็ปล่อยให้อ่า กลิ่นมะตูมที่อยู่ในเนื้อมะตูมแล้วก็ รสชาติที่อยู่ในเนื้อมะตูมออกให้หมดก่อนนะคะ พอมันออกหมด มันก็จะมีแว่นของมะตูมนี่ก็จะมีสีซีดๆนะคะน้ำก็จะมีสีน้ำตาลแล้วก็หอมนะคะ รอต่อไปค่ะ กลิ่นหอมโชยมาแล้วค่ะกลิ่นหอมหอมมากมากนะคะ เราก็จะ คนก่อน เพิ่มน้ำอีกบ่
เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มน้ำอีกนิดนึงมันเข้มข้นเกินไป สีมะตูมยังไม่ซีดเลยเอาเพิ่มอีกนิดนึง เอออยากให้คุณผู้ชมได้กลิ่นหอมเราเหมือนที่เราหอมอยู่อย่างเงี้ยหอมผ่านจอไปเลยนะคะ หอมหอม โอ้ยหอมดิ หอมคัก
จะบอก
อ่าหลังจากที่มันได้ที่แล้วนะคะน้ำพอแล้วพอแล้วพอแล้ว น้ำมันออกหมดแล้วนะคะสีมะตูมซีดหมดแล้วน้ำมันเข้มข้นเป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็เติมน้ำตาลลงไป ค่อยเอาไปกรองทีเดียว พร้อมกันนะคะ เติมน้ำตาลเติมเกลือ เติมน้ำตาลแล้วก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อให้มันพอแล้วพอให้มันมีรสชาติกลมกล่อมนะคะ กรองนะคะกรอง กรองเอาเฉพาะน้ำมะตูม เรากรองเอาเฉพาะน้ำมะตูมนะคะกรอง เศษเปลือกของมะตูมแล้วก็เมล็ดเมล็ดมะตูมออกแป้นของมะตูมก็ออก เสร็จเรียบร้อย ได้แล้วน้ำมะตูมนะคะ หอม เราใส่โถแก้วไว้เราก็จะรอให้มันเย็นก่อน
อืม
เสร็จเรียบร้อยน้ำมะตูมหวานหอมชื่นใจ
อย่างคัก
หอม ชื่นใจนะคะน้ำมะตูม